ลูกาบทที่2ข้อ21ถึงข้อ39พร้อมคำอธิบาย อาราบิก5ช่วงเยาว์วัยของพระองค์บทที่2ข้อ21ถึงข้อ52วงเล็บ1ทรงรับพิธีสุนัตและตั้งชื่อ ข้อ21ครั้นล่วงไป8วันแล้วถึงเวลาที่จะให้พระองค์รับพิธีสุนัตจึงได้ตั้งนามของพระองค์ว่าเยซูเป็นนามที่ทูตสวรรค์ได้ตั้งไว้ก่อนที่จะทรงปฏิสนธิในครรภ์ วงเล็บ2ทรงถูกมอบถวายและเป็นที่รักนับถือข้อ22ถึงข้อ39ลูกาบทที่2ข้อ22เมื่อเขาทำพิธีชำระตามกฎบัญญัติของโมเสครบกำหนดแล้วเขาจึงพากุมารไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกาบทที่2ข้อ23เหมือนที่เขียนไว้แล้วในกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเพศชายทั้งสิ้นที่เป็นหัวปีจะถูกเรียกว่าเป็นสิ่งบริสุทธิ์ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกาบทที่2ข้อ23คำอธิบาย1อธิบายคำว่าหัวปี หรือครรภ์แรกแปลตามตรงคือเปิดครรภ์ ลูกาบทที่2ข้อ24และถวายเครื่องบูชาตามที่ได้ตรัสสั่งไว้ในกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือนกเขาคู่หนึ่งหรือนกพิราบหนุ่ม2ตัว ลูกาบทที่2ข้อ24คำอธิบาย1อธิบายคำว่ากฎบัญญัติ เพื่อองค์มนุษย์พระผู้ช่วยจะเป็นชาวอิสราเอลที่ถูกต้องและเป็นมนุษย์ที่เที่ยงตรงจำเพาะพระเจ้าและมนุษย์นั้นทุกข้อเรียกร้องในกฎบัญญัติล้วนต้องสำเร็จในข้อ21ถึงข้อ24ในวงเล็บข้อ39ลูกาบทที่2ข้อ24คำอธิบาย2อธิบายคำว่านกเขาคู่หนึ่ง เครื่องบูชาชนิดนี้บ่งบอกถึงความยากจนของผู้ถวายในวงเล็บเลวิติโกบทที่12ข้อ8ความยากจนเป็นลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งแห่งชีวิตขององค์มนุษย์พระผู้ช่วย ลูกาบทที่2ข้อ25ดูเถิดมีคนหนึ่งในกรุงเยรูซาเล็มชื่อซิมโอนเขาเป็นคนชอบธรรมและเกรงกลัวพระเจ้า และคอยท่าเวลาซึ่งพวกอิสราเอลจะได้รับการประเล้าประโลมนั้นและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่บนตัวท่าน ลูกาบทที่2ข้อ25คำอธิบาย1อธิบายคำว่าคนชอบธรรม ความชอบธรรมเป็นสิ่งที่มีต่อมนุษย์เป็นประการสำคัญ ส่วนความยำเกรงนั้นเป็นสิ่งที่มีต่อพระเจ้า ลูกาบทที่2ข้อ25คำอธิบาย2อธิบายคำว่ารับการประเล้าประโลมองค์มนุษย์พระผู้ช่วยเป็นผู้ประเล้าประโลมของพลไพร่ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ลูกาบทที่2ข้อ26ท่านได้รับคำชี้แจงอันศักดิ์สิทธิ์จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าท่านจะไม่พบความตายก่อนที่ท่านจะได้เห็นพระคริสต์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกาบทที่2ข้อ27ซิมโอนเข้าไปในพระวิหารโดยอยู่ในพระวิญญาณและเมื่อเห็นบิดามารดาของพระเยซูได้อุ้มพระกุมารเข้าไปเพื่อจะกระทำแก่พระกุมารตามธรรมเนียมแห่งกฎบัญญัตินั้น ลูกาบทที่2ข้อ28 ซิมโอนจึงรับพระกุมารมาไว้ในอ้อมแขนและถวายสรรเสริญแด่พระเจ้าว่า ลูกาบทที่2ข้อ29พระผู้เป็นนายเจ้าข้า บัดนี้พระองค์ทรงปลดปล่อยผู้ทาสของพระองค์ให้ไปอย่างสันติสุขตามพระคำของพระองค์ ลูกาบทที่2ข้อ30เพราะว่าตาของข้าพเจ้าได้เห็นความรอดของพระองค์แล้ว ลูกาบทที่2ข้อ30คำอธิบาย1อธิบายคำว่าความรอด องค์มนุษย์พระผู้ช่วยเป็นความรอดที่พระเจ้าทรงประทานแก่พลไพร่ของพระองค์ ลูกาบทที่2ข้อ31ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ต่อหน้าพลไพร่ทั้งปวง ลูกาบทที่2ข้อ32เป็นแสงสว่างเพื่อเปิดเผยแก่พวกต่างชาติและเป็นสง่าราศีของพวกอิสราเอลพลไพร่ของพระองค์ ลูกาบทที่2ข้อ32คำอธิบาย1อธิบายคำว่าแสงสว่าง องค์มนุษย์พระผู้ช่วยเป็นแสงสว่างสำหรับพวกต่างชาติและเป็นสง่าราศีของพวกอิสราเอล ลูกาบทที่2ข้อ33ฝ่ายบิดากับบรรดาของพระกุมารก็ประหลาดใจเพราะถ้อยคำที่ได้กล่าวถึงพระกุมารนั้น ลูกาบทที่2ข้อ34ซิมโอนจึงอวยพรแก่เขาทั้งหลายแล้วกล่าวแก่นางมาเรียบรรดาของพระกุมารนั้นว่า ดูเถิดพระกุมารนี้ถูกตั้งไว้เป็นเหตุให้หลายคนในพวกอิสราเอลล้มลงหรือลุกขึ้นใหม่และจะเป็นเครื่องหมายให้คนต่อต้านด้วย ลูกาบทที่2ข้อ34คำอธิบาย1อธิบายคำว่าถูกตั้งไว้ พระเจ้าได้ทรงตั้งองค์มนุษย์พระผู้ช่วยสำหรับการทดสอบของชาวอิสราเอลเพื่อจะให้หลายคนในพวกเขาสะดุดล้มโดยพระองค์และจะให้อีกหลายคนได้รับการฟื้นฟูขึ้นโดยพระองค์ ในเล็บโรมบทที่9ข้อ33ลูกาบทที่2ข้อ34คำอธิบาย2อธิบายคำว่าเครื่องหมาย องค์มนุษย์พระผู้ช่วยยังทรงเป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายให้พลพ่ายซึ่งอยู่ฝ่ายศัตรูของพระองค์พูดต่อต้านขัดขวางและต่อสู้เพื่อความคิดในใจของหลายๆคนจะถูกเผยออกมา ตามถ้อยคำของซิมโอนนั้น องค์มนุษย์พระผู้ช่วยถูกเปิดเผยว่าทรงเป็นผู้ประเล้าประโลมชาวอิสราเอลทรงเป็นความรอดที่มาจากพระเจ้าแสงสว่างสำหรับพวกต่างชาติสง่าราศีของพวกอิสราเอล ทรงเป็นการทดสอบของชาวอิสราเอลและเป็นเครื่องหมายของการถูกต่อต้าน ลูกาบทที่2ข้อ35และจิตของท่านเองก็จะถูกดาบแทงทะลุเพื่อความนึกคิดในใจของคนเป็นอันมากจะถูกเผยออก ลูกาบทที่2ข้อ35คำอธิบาย1อธิบายคำว่าดาบแทงทะลุ ในขณะที่องค์มนุษย์พระผู้ช่วยผู้เป็นเครื่องหมายที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ได้ถูกผู้คนต่อต้านนั้นความทุกข์ก็ได้ทิ่มแทงภายในผู้ให้กำเนิดพระองค์นี่คือการประสบการณ์การทนทุกข์ของพระองค์ในขณะที่เราได้ประสบการณ์พระองค์ ลูกาบทที่2ข้อ35คำอธิบาย2อธิบายคำว่าเผยออก สิ่งใดๆที่อยู่ในใจมนุษย์จะถูกเผยออกได้อย่างง่ายดายโดยท่าทีของเขาที่มีต่อพระคริสต์ลูกาบทที่2ข้อ36ยังมีผู้เผยพระวจนะหญิงคนหนึ่งชื่ออันนาบุตรีฟานูเอลในเผ่าอาเซนนางเป็นคนชรามากแล้วได้อยู่กับสามี7 ปีนับตั้งแต่เป็นหญิงพรหมจารี ลูกาบทที่2ข้อ37แล้วก็เป็นม่ายมาจนถึงอายุ84ปี นางมิได้ไปจากพระวิหารเลย อยู่ปรนนิบัติพระเจ้าโดยอดอาหารวิงวอนทั้งกลางวันและกลางคืน ลูกาบทที่2ข้อ37คำอธิบาย1อธิบายคำว่าเป็นม่ายมาจนถึงอายุ84ปี หรือเป็นม่ายมาถึง84ปี ลูกาบทที่2ข้อ37คำอธิบาย2อธิบายคำว่าปรนนิบัติพระเจ้า แปลตามตรงคือปรนนิบัติอย่างปุโรหิต ลูกาบทที่2ข้อ38ในขณะนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า และกล่าวถึงเรื่องของพระกุมารนั้นให้คนทั้งปวงที่เฝ้าหวังถึงการไถ่ของกรุงเยรูซาเล็ม ลูกาบทที่2ข้อ38คำอธิบาย1อธิบายคำว่าการไถ่ ก็คือองค์มนุษย์พระผู้ช่วยผู้ทรงเป็นการไถ่แห่งพลไพร่ของพระเจ้า ลูกาบทที่2ข้อ38คำอธิบาย2อธิบายคำว่าของกรุงเยรูซาเล็มสำเนาต้นฉบับบางเล่มเป็นใน ลูกาบทที่2ข้อ39เมื่อพวกเขาได้กระทำการทั้งปวงตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสร็จแล้วจึงกลับไปยังนาซาเรตเมืองของตนในมณฑลคาลิลาย ลูกาบทที่2ข้อ39คำอธิบาย1อธิบายคำว่านาซาเรต องค์มนุษย์พระผู้ช่วยทรงมาประสูติที่เมืองเบธเลเฮมเมืองของดาวิดและทรงอาศัยอยู่ที่นั่นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่พระองค์ทรงเติบโตในเมืองนาซาเรตซึ่งเป็นเมืองที่ถูกดูหมิ่นที่อยู่ในมณฑลคาลิลายซึ่งเป็นดินแดนที่ถูกเหยียดหยาม สิ่งนี้ก็ถูกจัดแจงโดยอำนาจสิทธิขาดของพระเจ้า เพื่อทำให้พระองค์เป็นผู้ที่ถูกดูหมิ่นดูถูก การถูกดูหมิ่นเหยียดหยามก็เป็นลักษณะอีกประการหนึ่งแห่งชีวิตมนุษย์ขององค์พระผู้ช่วยด้วย